ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางปลาม้า เล่าเรื่องไปเมืองสปป.ลาว นะครับเมื่อช่วง กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ทีนี้ เราก็ เมื่อผมก็เล่ามาให้ฟังถึงตอนที่ว่าในงานวันนั้นเรามีอะไรบ้าง คราวนี้จะลงรายละเอียดนะครับว่า อพอเช้า ก็ลงทะเบียนกันตั้งแต่แปดนาฬิกา นะฮะจนกระทั่งถึงเก้านาฬิกา พี่น้องเกษตรกรมาเขาก็ลงทะเบียนรับของแจกที่ระลึกชมนิทรรศการ นะครับแล้วก็เข้านั่ง ในห้องประชุม และผู้หลักผู้ใหญ่ ในห้องรับรองก็จะมีท่านอธิการบดี แล้วก็ท่านคณบดี แล้วก็ฝ่ายต่างๆมาและท้ายที่สุดนั้นท่านเอกอัครราชทูต ลาว ประจำ เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศลาวนะครับก็ได้ให้เกียรติ มาร่วมงานด้วย ก็เริ่มต้นจากท่านคณบดีคณะ ทรัพยากรธรรมชาติ และอุตสาหกรรมเกษตร นะฮะดอกเตอร์สุภสิทธิ์นะฮะ ท่านก็ เรียกว่ากล่าวรายงาน นะครับ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวก็ กล่าวต้อนรับทุกท่าน และท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำสปป.ลาวก็ได้กล่าวเปิด แล้วก็มีพิธีมอบของที่ระลึกถ่ายภาพร่วมกันจากนั้นพิธีกรก็เชิญผมขึ้นบรรยาย ในหัวข้อ ปลูกต้นไม้อย่างไรให้งามดี ผมก็พูดถึงว่า พืชที่เราปลูกโดยผมเริ่มต้นผมร้องเพลงก่อน สายนาทีลินหลังจากฟ้า แบ่งพระสุธาเป็นซ้ายและขวา สองฝั่ง โอ้ปรากฏว่าพี่น้องทางสปป.ลาวชอบใจมากครับ ท่านก็ปรบมือ เวลาปรบมือที่ให้เกียรติเนี่ย เขาจะปรบมือเข้าจังหวะนะ อย่างตอนปรบมือเชิญท่านอธิการบดีเนี่ยเขาก็จะปรบมือเข้าจังหวะแบบนี้ครับ นะฮะ เขาไม่ได้ปรบแบบรัวๆนะฮะตอนผมร้องเพลงเขาก็ปรบให้จังหวะพอผมจบเขาก็ปรบรัวอีกครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วผมก็ตามด้วยเพลง โอ้เวียงจันทร์แดนนี้ฉันเคยได้ไป โอ้เวียงวิไล แดนที่ฉันนั้นเคยได้ฮักเจอคนรักก็ที่เวียงราตรี เจอกันเพียงเดียวเดียวเกลียวรักยังไม่ทันทวีแล้วก็ว่าเรื่อยไป นะผมก็ร้องแค่เนี้ย แล้วก็เล่าให้ฟังว่าผมเคยมาที่นครหลวงเวียงจันทร์มาครั้งหนึ่งเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะแล้วก็เริ่มเข้าสู่เรื่องว่า เวลาเราเป็นนักปลูกต้นไม้เนี่ยต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย นะเป็นพืชชั้นสูงเนี่ย มันจะมีอยู่สองชนิด คือหนึ่ง ใบเลี้ยงเดี่ยว ชนิดที่สองคือใบเลี้ยงคู่ และผมก็แจงรายละเอียดว่าใบเลี้ยงเดี่ยวจะต้องมีระบบรากฝอย ต้นเป็นข้อเป็นปล้องมีตาอยู่ที่ข้อเช่นต้นอ้อยนะเช่นต้นอ้อยอย่างนี้เป็นต้นต้นไผ่นะใบขนานกันเป็นร่างแหกับเส้นกลางใบ นะยกอย่างข้าวอ้อยมะพร้าวปาล์มน้ำมัน นะอ่านี่ก็เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวแต่วันนี้ผมย่อนะจริงๆผมยาวกว่านี้ แล้วก็ใบเลี้ยงคู่ ก็มีระบบรากแก้ว รากแก้วรากกิ่งรากแขนงรากฝอยรากขนอ่อนอยู่บริเวณชายสูงพุ่ม เวลาให้ปุ๋ยที่ราก ถ้าใบเลี้ยงเดี่ยวก็ต้องให้ใกล้ชิดต้นหน่อยถ้าใบใบเลี้ยงคู่ก็ให้บริเวณชายทรงพุ่ม ลำต้นมีข้อปล้องไม่ชัดเจนมีตาอยู่ตามต้นตามกิ่ง นะที่แตกกิ่งออกมานั่นแหละ แล้วก็มีใบขนาน มีใบ ประสานกันเป็นร่างแห ผมบอกว่าใบเลี้ยงเดี่ยวจะตายถ้าเราดึงยอดให้หลุด ใบเลี้ยงคู่ จะตายถ้าเผื่อรากเสียหรือลำต้นน้ำเลี้ยง อุดตันหรือถูกทำลายด้วยเชื้อโรคเช่นพีเทียมไฟทอปธอร่าหรืออะไรก็แล้วแต่ และผมก็ลงรายละเอียดว่าการที่ต้นไม้เนี่ย มันจะเจริญเติบโตได้เนี่ยนะครับ มันจะต้องมี ปัจจัยแวดล้อม ที่ถูกใจต้นไม้คืออะไร มีดินดี มีน้ำดี มีอากาศดี และ ธรรมชาติของพืช เราเข้าใจธรรมชาติของพืชนั้นๆเราจึงจับวางต้นไม้นั้นอยู่ถูกที่ถูกทาง นะฮะและผมก็ลงรายละเอียดว่า ดินดี คือดินที่ โครงสร้างดี ต้องใช้อินทรีย์วัตถุช่วย มีธาตุอาหารครบ แล้วก็ไล่ธาตุอาหารสิบหกชนิด มีสามกลุ่มธาตุอาหารหลัก ซี เอช โอ เอ็น พี เค นี่ใช้เยอะ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันกลุ่มที่สองธาตุรองธาตุเสริมเหล็กสังกะสีทองแดงโบรอนโมลิบดีนัมคลอรีนแมงกานีสสังกะสี เนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นก็สิบหกธาตุเดี๋ยวนี้บางคนอาจจะบวกนิกเกิลเข้าไปด้วยเป็นสิบเจ็ดธาตุ นะครับ ข้าวก็อาจจะมีซิลิก้าเข้าไปช่วย เนี่ย พออธิบายความไปเรียบร้อยแล้วดินที่ดีต้องเป็น กลางเพราะเป็นกลางจะนำธาตุอาหารทุกชนิดเอาไปพืชให้พืชได้ใช้ได้และผมก็แจงรายละเอียด ละดินไม่ดีดินมีปัญหาคือดินเค็ม ดินหน้าดินตื้นดินแน่นทึบ นะฮะดินเป็นกรดดินเป็นด่าง แล้วก็ดินที่ปนเปื้อนด้วยเชื้อโรค จุลินทรีย์ที่เป็นพิษเป็นภัยต่อไม่ใช่เป็นพิษเป็นภัยต่อต้นพืช นะครับ อ่าน้ำดีคือน้ำที่มี ธาตุอาหาร และน้ำที่เป็นกลาง น้ำไม่ดีอย่างเช่นน้ำเค็มน้ำเป็นกรดน้ำเป็นด่าง หรือเป็นน้ำกลั่น น้ำกรองอย่างนี้ไม่ดีสำหรับพืชพืชนั้นต้องได้น้ำหมักใบไม้ผมก็ยกตัวอย่างเช่นการปลูกทองหลาง ให้มัน ร่วงลงดิน แล้วก็ สามารถที่จะมีน้ำที่มีธาตุอาหารดี นะครับแล้วก็อากาศดีผมก็เน้นไปเรื่องอุณหภูมิ นะอุณหภูมิต่ำอุณหภูมิสูง มันมีอิทธิพล ต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างไร เช่นถ้าเราปลูกอะโวคาโด มันก็ต้องการที่เย็นสตรอเบอรี่ท้อบ๊วยอย่างนี้อากาศเย็น แต่ถ้าปลูกมะม่วง ก็ต้องอากาศร้อน นะครับ หรืออย่างถั่วฝักยาวถ้าร้อน มันถึงจะเจริญเติบโตดีแต่ไม่ใช่ร้อนจัดนะฮะอบอุ่นนะนะครับแต่ถ้า ปลูกถั่วลันเตา มันก็ต้องการอากาศหนาวเย็น นี่ก็คือจะปลูกต้นอะไรต้องรู้ก่อน ว่าอุณหภูมิมันต้องการเท่าไหร่ และ น้ำเป็นยังไง และเทคนิคการให้น้ำต้องให้ยังไง แต่ว่า อันนี้ผมยังไม่ได้พูดนะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่มเติมให้ท่านได้ฟัง พอผมบรรยายจบก็มีเบรก ขนมเบรกที่สปป.ลาวเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนขนมปังเนี่ย นะ แล้วก็สอดไส้ตรงกลาง นะครับ คล้ายๆเหมือนอย่างกับเหมือนอย่างกับเบอร์เกอร์ มีผักมีอะไรหลายอย่าง นะครับ ทีมงานผมก็บอกว่าอร่อย ต่อจากนั้น ก็เข้าสู่บรรยากาศเสวนา ก็คือมีคณบดีแล้วก็นักวิชาการจากสปป.ลาว ท่านก็พูดถึงเรื่อง การปลูกปอเทือง นะฮะ ท่านพูดถึงการปลูกปอเทืองนะฮะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเนี่ยนะ คุณพิมพา แล้วก็ท่านคณบดี ผมก็คอยสอดแทรก จนกระทั่งจบเที่ยง โอ้โห ชื่นใจมาก ตรงที่มีแฟนๆรายการที่สปป.ลาวเนี่ยนะครับ ท่านก็มาถ่ายรูปกับผม บางคนเดินขึ้นมาบอกว่า ชื่นชมมาแต่โดนละค่ะ คือหมายความว่าชื่นชมมานานแล้ว คำว่าโดนหมายว่านาน แล้วก็ขอถ่ายภาพด้วย อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็มี เกษตรกรอีกหลายรายที่ได้มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกัน และวันนั้นผมก็ได้เห็น นักศึกษาลาว นะฮะนั่งอยู่ช่วยงานด้วย เป็นนิสิตชาย นักศึกษาลาวชายหนึ่งคน ผู้หญิงสองคน จบบรรยายจบผมก็ไปถามว่า น้องอยู่ปีหนึ่งเหรอ เขาบอกไม่ใช่ค่ะ ปีสี่แล้ว กำลังจะจบแล้ว ผมก็เลยมอบเงินไป หนึ่งพัน บาทเป็นของขวัญ เนื่องในโอกาสจะจบการศึกษา เพราะอาจารย์คงไม่มีโอกาสข้ามมานครหลวงเวียงจันทร์มาเลี้ยงฉลองกับเธอนะ ในเวลาต่อมาปรากฏว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาก็เอาไปลงใน เฟซบุ๊ก เขา และเห็นท่านอาจารย์บุญทวีก็บอกผมว่า มี คนเขาก็แชร์กันไปในสปป.ลาวเป็นจำนวนมาก น้องเขาก็เขียนว่าอาจารย์มาให้ความรู้ดีๆแล้ว ก็ยังมอบเงินให้ด้วยอะไรเนี่ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นการบรรยายในภาคบ่าย ซึ่งจะได้คุยท่านได้ฟังต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร